ศรีสะเกษจุดผ่านแดนถาวรไทยกัมพูชาด่านช่องสะงำเปิดตามมาตรการกองทัพภาคที่ 2 การผ่านเข้าออกและค้าขายแลกเปลี่ยนซบเซาลุ้นประชุม JBC วันที่ 13 มิถุนายน 2568 เวลา 10 นาฬิกาที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรไทยกัมพูชาด่านช่องสะงำตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดศรีสะเกษด่านช่องสะงำพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ศุลกากรตลอดจนเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรภูสิงห์ด้านฝ่ายความมั่นคงได้ร่วมกันตรวจตราประชาชนและรถทุกชนิดที่ผ่านเข้าออกอย่างเข้มงวดขณะนี้จุดผ่านแดนด่านช่องสะงำยังเป็นการเปิดปิดด่านตามมาตรการของกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งให้เปิดเฉพาะวันจันทร์พุธศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8 ถึง 15 นาฬิกาทางด้านฝ่ายกัมพูชาเองเปิดเวลา 9 ถึง 16 นาฬิกา การผ่านเข้าออกให้เป็นไปตามเงื่อนไขบุคคลสามารถผ่านเข้าออกได้โดยใช้พาสปอร์ตและ border pass ยานพาหนะผ่านได้ตามระเบียบและการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้เป็นไปตามระเบียบและหลักสากลนักพบนักธุรกิจกัมพูชาและประชาชนชาวเขมรที่ผ่านเข้าออกด่านในขณะนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยและครอบครัวที่เดินทางเข้ามารับการรักษาด้านสุขภาพณโรงพยาบาลในประเทศไทยต้องมีการปรับแผนเดินทางให้ตามมาตรการของฝั่งไทยและลุ้นติดตามข่าวทางด้านกัมพูชาเองจะมีการตอบโต้เปลี่ยนแปลงหรือไม่ตลอดเวลารอลุ้นรอการประชุม JBC ที่จะมีขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ ขณะที่บรรยากาศการค้าขายเงียบเหงาซบเซาพบชาวเขมรเข็นรถลากนำมะพร้าวผ่านข้ามแดนกลับไปยังกัมพูชาเท่านั้น โดยมีพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยขับรถนำผลมะพร้าวมารอหน้าด่านฝั่งไทยไม่ไกลมากนัก ชาวเขมรที่รับจ้างเข็นสินค้าเผยว่าตนนั้นก็อยากให้บรรยากาศกลับสู่ภาวะปกติและไม่อยากให้เกิดมีการกระทบกระทั่งแตกต่างอย่างดาดอย่างเพราะประชาชนสองฝ่ายยังต้องค้าขายในระดับท้องถิ่นแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกันแบบพี่น้องที่ไปมาหาสู่กัน
អត់ភ័យទេអត់ភ័យទេ
มันเป็นเรื่องก็